ซีดีธรรมบรรยายชุด คุยกับเณรพอให้เห็นธรรม โดย พระพรหมคุณาภรณ์ ปออปยุตโต วัดญาณเวศกวัน ตำบลบางกระทึก อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เรื่องที่สิบหก อริยสัจสี่ ตอนที่หนึ่ง บรรยายเมื่อช่วงวันที่เจ็ดเมษายน ถึง ห้าพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่
มาเยอะแล้ว อยากจะถามว่า แต่ละองค์ ชอบหรือว่าจำธรรมะหมวดไหนชุดไหนได้แม่นที่สุดเอาชอบก็ได้หรือจำแม่นก็ได้
เป็นยังไงนะคะ
ธรรมะที่เรียนเรียนมา
อ๋อที่ท่านที่คุณสอนมา
ที่ที่พระอาจารย์ทั้งหลายสอนมาองค์ไหนก็ได้ เอาถามตั้งแต่เรียนวุฒิไปเลยมีหมวดไหนที่ ชอบหรือจำแม่น
ขอผ่านไปก่อนให้หนึ่งครั้ง
เออนึกไม่ออกนึกไม่ทัน เรียนอนุรักษ์มีไหม
ชอบภาษาอังกฤษครับ
เออชอบภาษาอังกฤษเอาแล้วเอาทีนี้เอาธรรมะล่ะ
อ๋อธรรมะ
ธรรมะหมวดไหนชุดไหน
ที่หลวงลุงสอน
ที่หลวงสอนเหรอ ชอบการคบเพื่อนครับ
อืม
อ๋อชอบการคบเพื่อน มิตรแท้มิตรเทียมหรือไง
ครับ
อ๋อทำไมถึงชอบเรื่องมิตร
ก็คิดว่าจะได้เอาไปเป็นแนวปฏิบัติกับจะหาคบเพื่อน
อ๋อ นึกออกไหม ธรรมะอะไร
ตอนนึกดูก่อนนะ
ต้องนึกดูก่อนนึกไม่ออก เรียนเยอะแล้วจิตา แต่ธรรมะที่เราเรียนเรียนกันนั้นนะ ว่าโดยย่อก็จะมีสองประเภทเป็นหลัก คือหนึ่งธรรมะที่แสดงตัวความจริง ความจริงเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นงั้นบอกให้รู้ ทีนี้สองก็ธรรมะที่แสดง การปฏิบัติหมายความว่าเราควรจะทำอย่างนั้น อย่างที่หนึ่งนะบอกว่าความจริงเป็นยังไงอะไรคืออะไรเป็นยังไงเป็นเพราะอะไร อย่างที่สองบอกว่าเราควรจะทำอะไรเราควรจะประพฤติอย่างไร ทีนี้ที่เรียนส่วนมากจะเป็นประเภทไหนประเภทแสดงความจริงหรือประเภทแสดงการปฏิบัติ
ปฏิบัติ
แสดงการปฏิบัติ
ปฏิบัติมากกว่า
แต่ที่ชอบชอบความจริงมาก
เหลือ
ก็ก็เหมือนต้นนะชอบความจริงมาก
เหลืออ้าวแล้วธรรมะบทไหนที่แสดงความจริงที่เรียนไปเนี่ย
อืม มิตรมิตรหรือเปล่า
มิตรไม่ใช่มิตรมิตรมันก็เป็นความจริงบ้างแต่ว่าจุดเน้นจะไปอยู่ที่ควรใช่ไหม ที่ว่าต้องการให้ปฏิบัติเลือกคบมิตรให้ถูกต้องควรจะคบคนดีควรควรจะหลีกเลี่ยงมิตรชั่วอะไรเงี้ย มันก็เป็นเรื่องของการปฏิบัติ ธรรมะที่แสดงความจริงนี่ สังหวัตถุก็เป็นประเภทปฏิบัติให้ทำให้ให้ทานให้
แล้ว พรหมวิหารสี่ครับ
สงเคราะห์ พรหมวิหารสี่ก็เป็นประเภทปฏิบัติเหมือนกัน
ปฏิบัติหมด
ปฏิบัติแต่นั้น
แล้วอริยสัจสี่
น่าอริยสัจสี่เนี่ย อริยสัจสี่แสดง หลักความจริง ว่า สิ่งทั้งหลายเป็นอย่างนั้นสิ่งทั้งหลายเป็นสิ่งที่คงทนอยู่ไม่ได้นี่
ท่านท่านช่วยอธิบายมันมันมีสี่อย่างเช่นอะไรบ้าง
อ๋ออริยสัจสี่หนึ่งก็ทุกข์ไง
ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเป็น
ทุกข์สองสมุทัยสามนิโรธสี่มรรค ทุกข์ก็ เป็นความจริงอย่างหนึ่งของสิ่งทั้งหลายว่า มันคงทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ ถ้าใครไปยึดถือเอา จะให้เป็นไปตามความปรารถนาของตัว ก็ต้องเกิดความบีบคั้นตัวเอง เพราะว่าสิ่งทั้งหลายมันไม่ได้เป็นไปตามใจอยากของเราอย่างที่เคยพูดมาแล้วมันเป็นไปตามอะไร สิ่งทั้งหลายนี้เป็นไปตามอะไร
ธรรมชาติ
ธรรมชาติเนี่ยพูดรวมๆแต่ธรรมชาติก็กฎของมันคืออะไรความจริง
ธรรมะ
นั่นในกฎความจริงที่ว่าธรรมะเนี่ยคือมันเป็นยังไงที่มันจะเป็นไปเนี่ยมันเป็นไปตามอะไร
เป็นไปตามตัวของมันเอง
ตามตัวของมันเองเอ๊ะมันก็คลุมสิมันก็วนอยู่เนี่ย
ตามตามลักษณะของมันเอง
มันก็คลุมมันก็วนอยู่ไงมันไม่ชัดนี่ต้องชี้ให้ชัดออกมา
ตามความจริง
ความจริงมันก็มันก็ชัดมันก็
ตามการกระทำของเรา
มันก็ มันก็คลุมอยู่งั้น
เป็นไปตามสภาพอะครับ
สภาพก็ยังคลุมอยู่นั่นแหละ มันไม่ชัดออกมาชี้ให้ชัด ตามเหตุปัจจัยของมันสิใช่ป่ะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
นั่นสิ สิ่งทั้งหลายมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันมันไม่ได้เป็นไปตามใจอยากของเรา ถ้าใครไปยึดถือจะให้เป็นไปตามใจอยากของตัวก็ไปขัดกับความจริงของมัน เมื่อขัดกันใครชนะอย่างที่เคยว่ามาแล้ว เหตุปัจจัยชนะหรือใจอยากได้ของเราชนะ
เหตุปัจจัยชนะครับ
เมื่อเหตุปัจจัยชนะมันก็บีบคั้นใจเราเพราะไม่ได้ตามปรารถนาใช่ไหม
ครับ
มันก็เป็นทุกข์สิเรียกว่าบีบคั้นทุกข์นี่แปลว่าบีบคั้น เวลาเราเกิดทุกข์เนี่ยจะรู้สึกบีบคั้น ใช่เปล่า
ค่ะ
มีความบีบคั้นกดดันอัดอั้นติดขัดในใจนี่เรียกว่าทุกข์ ในภาษาไทยเรามักจะเรียกว่าปัญหาปัญหาก็ติดขัดขึ้นมาแล้ว นะให้และให้นึกถึงคำว่าทุกข์ในความหมายว่าบีบคั้น ติดขัด กดดัน นี่เป็นลักษณะของการที่ว่าทุกข์เพราะนั้น เนี่ยความจริงของมันเป็นอย่างนี้ ในที่นี้ก็เลยพูดทั้งข้อหนึ่งข้อสองเสร็จ ทุกข์นั้นก็ภาวะที่เกิดความบีบคั้นขึ้นมา ความ
สมุทัย
สมุทัยก็เหตุของมันก็คือความปรารถนา จะเอาตามปรารถนาไม่เอาตามเหตุปัจจัยใช่ไหม ข้อที่สามนิโรธหลักการดับทุกข์ไม่ให้เกิดปัญหาไม่ให้เกิดความบีบคั้นขึ้นมา ก็คือว่า ต้อง ไม่เอาตามใจอยากของตัวเป็นหลัก ต้องเข้าใจตามเป็นจริง ตามเหตุปัจจัยนั้น ต่อไปข้อสี่มรรคข้อปฏิบัติ นี่แหละตอนนี้ถึงข้อปฏิบัติ
แล้วนี่นี่นี่โรคนี่ แปลกเงินย้อนแปลว่าอะไร
นิโรธแปลว่าความดับทุกข์ ดับทุกข์ดับทุกข์ก็คือการที่ไม่เอาตามใจอยากของตัวใช่ไหมคือไม่เอาตามปรารถนาไม่เอาตามตัณหาตัณหาคือใจอยากของตัวเอง เอาตามความจริงของมันคือ การดับเหตุปัจจัยของมันใช่ไหม การดับเหตุเมื่อเราต้องการจะดับทุกข์เราก็ต้องดับเหตุของมันก็ทันเองแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นเราจะต้องศึกษาหาความจริงให้รู้ว่าอะไรเป็นเหตุปัจจัยของปัญหาแล้วแก้ที่เหตุปัจจัยไม่ใช่เอาใจอยากของตัวแล้วก็มา ป่นเพ้อไปก็แก้ปัญหาไม่ได้ทีนี้ ตอนนี้เป็นท่านบอกความจริงให้รู้หลัก มีข้อที่สี่จะเป็นมรรควิธีเป็นหนทางหรือวิธีปฏิบัติอันนี้ก็คือว่า ท่านก็แจกแจงรายละเอียดของการปฏิบัติว่าเริ่มคุณจะต้องเข้าใจความจริงว่าสิ่งทั้งหลายเนี่ยมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยนะ แล้วก็คิด ดำริชอบ คือหนึ่งสัมมาทิฏฐิเห็นชอบก็เข้าใจหลักความจริงว่าสิ่งทั้งหลายเป็นไปตามเหตุปัจจัยนะ สองก็มีความดำริถูกต้องดำริที่จะทำการไปตามหลักเหตุปัจจัยไม่ใช่ทำตามอยากของตัวเอง ปัจจัยอยากของตัวเองก็อยากจะได้ เห็นตามเห็นแก่ตัว ขัดใจขึ้นมาอยากจะเบียดเบียนคนอื่นอะไรต่างๆนี้ อยากจะ ปล่อยตัวเองตามสบาย นะ แกล้ง สัตว์ทั้งหลายหรือว่าแกล้งมนุษย์ทั้งหลายโดยที่ไม่มีเหตุมีผลเลย นี่เรียกว่า คือความคิดที่ไม่ถูกต้องเราก็พูดออกมาก็พูดเรื่อยเปื่อยไม่ได้เรื่องเอาแต่ใจอยากของตัวก็ไม่ได้ต้องพูดโดยที่ว่าพิจารณา สิ่งที่สมควรถูกต้อง คำพูดที่เป็นเหตุเป็นผลคำพูดที่จะช่วยให้คนอยู่ร่วมกันได้ดีหรืออะไรต่างๆเหล่านี้สุจริตเป็นความจริงไม่พูดเท็จ กระทำออกมาก็ไม่เบียดเบียนกันอะไรต่างๆนี่ก็เรื่อยไปเนี่ยข้อมรรคก็แยกเป็นแปด แปดอย่าง เป็นสัมมาทิฏฐิเห็นชอบ หมายความเห็นถูกต้องภาษาโบราณชอบก็คือถูกต้อง ดำริชอบก็คิดในทางที่ถูกต้อง แล้ววาจาชอบเจรจาชอบก็คือพูด ในสิ่งที่ถูกต้อง แล้วก็ กระทำชอบ หรือทำการงานชอบในที่นี้หมายถึงว่า กระทำสิ่งทั้งหลาย โดยทางที่ถูกต้องเช่นไม่เบียดเบียนกัน แล้วก็มีความเพียรพยายามในทางที่ถูกต้องหรือเพียรชอบ แล้วก็มีสติ ระลึกในสิ่งที่ถูกต้องในทางที่ถูกต้องแล้วก็สมาธิตั้งจิตมั่น ให้ถูกทางถูก เอ่อให้ถูก ทางคือว่าในทางที่ถูกต้องนั่นเอง อืม ก็ เรื่องอริยสัจเป็นเรื่องที่คลุมหมดแหละหลักพุทธศาสนาทั้งหมด ก็รวมอยู่ในเรื่องอริยสัจได้หมด แต่ทีนี้ที่บอกเมื่อกี้เอาง่ายๆจะสั้นกว่าอริยสัจอีกก็คือว่าธรรมะเนี่ย หนึ่งก็แสดงหลักความจริงสองก็แสดงหลักปฏิบัติว่าเราควรจะทำอะไร นี้อย่างว่าสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง อยู่ในสภาพเดิมของมันไม่ได้หรอกมันจะต้องเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยอย่างนี้เรียกว่าแสดงอะไร
แสดงความจริง
แสดงความจริง ถ้าบอกว่า ทำอย่างนั้นไม่ดีนะไปเบียดเบียนกันควรจะเว้นจากการฆ่าสัตว์ควรจะเว้นจากการพูดปดอย่างนี้แสดงอะไร
แสดงปฏิบัติ
น่าแสดงหลักปฏิบัติเนี่ยธรรมะก็จะโดยทั่วไปก็มีสองแบบ ทีนี้สองอย่างนี้มันจะมาสัมพันธ์กันนะจะยกตัวอย่าง เมื่อท่านสอนบอกว่าสิ่งทั้งหลายมันไม่เที่ยง มันไม่อยู่กับที่มันต้องเปลี่ยนแปลงไป ตลอดเวลาเนี่ย แล้วก็มันก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยนี่แสดงความจริงแล้วนะ นี่ก็จะสอนหลักปฏิบัติเสร็จเพราะมันไม่เที่ยง สิ่งทั้งหลายไม่แน่นอน ไม่คงอยู่กับที่ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกัน ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ไม่เที่ยงไม่คงอยู่กับที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเอาละทีนี้พอจะนี้แสดงความจริงแล้วต่อจากนั้นจะบอกหลักปฏิบัติเพราะฉะนั้นเราจะนิ่งนอนใจอยู่ไม่ได้ มีธุระการงานหน้าที่อะไรความดีอะไรต้องรีบทำไม่งั้นชีวิตจะผ่านไปอย่างว่างเปล่า อย่างนี้เรียกว่าแสดงหลักปฏิบัติแล้วมันเนื่องจากความจริงหรือเปล่า เพราะความจริงเป็นอย่างนั้นว่าสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงไป ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงไปเพราะฉะนั้น เราจึงต้อง เร่งทำ หน้าที่การงานเร่งทำความดีงานอันนี้เรียกว่า เป็นเหตุเป็นผลกันใช่ไหม ความจริงเป็นตัวหลักที่ทำให้เราต้องปฏิบัติ คือหลักความจริงที่ไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงเนี่ยทำให้เราต้องรีบ ทำหน้าที่การงานเรียกว่าไม่ประมาทการที่เร่งขวนขวายทำอะไรต่างๆทำความดีงามอะไรต่างๆนี่เรียกว่าไม่ประมาท ทีนี้ท่านบอกต่อไปว่า สิ่งทั้งหลายเป็นไปตามเหตุปัจจัย นี่นี่แสดงความจริงเพราะฉะนั้น เราต้องการจะแก้ปัญหาเราต้องศึกษาเหตุปัจจัยแน่ เราต้องเรียนรู้ พิจารณาเหตุปัจจัยของมันการพิจารณาเหตุปัจจัยนี้เป็นการปฏิบัติใช่หรือเปล่า ใช่ไหมครับ ใช่ไหมการพิจารณา ที่บอกว่าต้องปฏิต้องไปพิจารณาเหตุปัจจัยนะสืบสาวหาเหตุปัจจัย แต่ตัวเหตุปัจจัยนั้นเป็นความจริงแต่การที่เรามาคิดพิจารณาหาเหตุปัจจัย อันนี้เป็นการปฏิบัติของเรา แสดงว่าความจริงกับการปฏิบัติมันสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน นี่หลักพุทธศาสนาที่สำคัญเนี่ย ที่แสดงความจริงเนี่ยมันก็มากมายแหละแต่เอาหลักสำคัญที่สำคัญที่เราควรจะกำหนดไว้เป็นเรื่องใหญ่ คือความเป็นไปตามเหตุปัจจัย สิ่งทั้งหลายเนี่ยมันจะเป็นไปอย่างไรเป็นไปตามเหตุปัจจัย นี่คือความจริงที่เป็นหลักสำคัญ นั้นจากหลักเนี่ยจะทำให้เราปฏิบัติได้เยอะแยะ เช่นเราจะต้องไม่ประมาทเร่งขนขวายทำอะไรต่างๆเพราะสิ่งทั้งหลายมันไม่คงอยู่กับที่เหตุปัจจัยก็ มีใหม่มาเรื่อยๆเกิดขึ้น เรื่อยๆเราจะรอช้าอยู่ไม่ได้ แล้วเราจะต้องใช้ความคิดพิจารณาใช้ปัญญาหาเหตุปัจจัยถ้าคนไหนยิ่ง ใช้ปัญญาพิจารณารู้เข้าใจความจริงเหตุปัจจัยก็ยิ่ง ทำสิ่งทั้งหลายได้ถูกต้องแก้ปัญหาได้ถูกต้อง แม้เราจะทำอะไรที่เรียกว่าสร้างสรรค์ใหม่ๆเราจะสร้างขึ้นมาได้ถ้าเราไม่รู้เหตุปัจจัยของมันเนี่ยเราทำไม่ถูก ถ้าเราทำถูกตรงเหตุปัจจัยเราก็ได้ผลที่ต้องการเพราะผลเกิดจากเหตุ สิ่งที่เราต้องการก็คือผล นี้ผลจะเกิดขึ้นมาลอยๆตามต้องการของเราหรือไม่เกิด เราต้องทำเหตุของมันเพราะนั้นจึงต้องศึกษา ใช้ปัญญา นั้นตกลงหลักสำคัญของพุทธศาสนา ที่มีสอนเยอะแยะนี่ผลที่สุดจะไปอยู่ที่ปัญญาเรื่องใหญ่ที่สุดใช่ไหม ตัวหลักความจริงนั้นจุดสำคัญอยู่ที่เรื่องเหตุปัจจัย ความเป็นเป็นความเป็นไปตามเหตุปัจจัยอะไรที่จะทำให้ เราเข้าถึงเหตุปัจจัยได้อะไร ปัญญาเพราะฉะนั้นปัญญาจึงเป็นตัวคู่สำคัญมาก จะ มีธรรมะให้ปฏิบัติโน้นปฏิบัตินี้หลายอย่างแต่ผลที่สุดแล้วจะไปจุดยอดอยู่ที่ปัญญา ปัญญาจะทำให้แก้ปัญหาได้เพราะเข้าถึงเหตุปัจจัยของมันเป็นจุดจบหมดเลย เนี่ยสมมติว่าเราจะมีสังหาวัตถุเราจะให้ทานให้แก้ แบ่งปันอะไรต่างๆกัน บางทีเราให้ไปเอ๊ะทำไมมัน ไม่ได้ผลดีล่ะเกิดผลเสียอะไรจะอะไรอ่าเพราะเราไม่รู้เหตุปัจจัยเรื่องความจริง เราให้ผิดไม่ถูกเรื่องกันคนนี้เขา เป็นคนที่ มีใจร้าย มีใจเบียดเบียน ถ้าเขาได้ของไปแล้วแทนที่เขาจะไปทำประโยชน์เขากลับเอาไปทำในทาง ไป มีไอ้ความสามารถในการทำการเบียดเบียนผู้อื่นหรือทำความชั่วได้มากขึ้น แล้วเราทานให้ทานโดยไม่มีปัญญาก็กลายเป็นสนับสนุนก็ทำชั่วไปใช่ไหม อย่างนี้เป็นต้นก็เรียกว่าผลที่สุดเราจะต้องมีปัญญาคุมหมด เณรจะไปเพียรพยายามทำอะไร แต่เพียรไม่ถูกเรื่อง อุตส่าห์ทำแทบตายนะหมดแรงเลยไม่สำเร็จเพราะทำไม่ถูกจุดทำไม่ถูกเหตุปัจจัย เพราะนั้นถึงมีความเพียรพยายามถ้าไม่มีปัญญาผลที่สุดก็ไปไม่รอด อย่างที่เคยเล่าอ่ะคนไม่มีทรัพย์เลย แต่มีปัญญา ยังไม่มีทรัพย์สักสตังค์แดงเดียว แต่มองเห็นอะไรแต่อะไรเป็นเงินไปหมด เพราะรู้ว่าจะเอาอะไรไปทำไงมันจะเกิดเงินขึ้นมา ก็รู้ก็รู้เหตุปัจจัย ก็เอาละ ตกลงว่า ธรรมะ หนึ่งก็แสดงความจริงสองก็แสดงหลักปฏิบัติ ทีนี้ในด้านความจริงที่สำคัญก็ ความเป็นไปตามเหตุปัจจัย ในด้านหลักปฏิบัติจุดสำคัญก็คือปัญญา ในส่วนเรื่องอื่นๆก็มาประกอบเข้าไป แต่เราจะพัฒนาไปปัญญาจะงอกงามยิ่งขึ้นเราไม่มีความเพียรปัญญาก็ไม่เจริญเหมือนกันใช่ไหม เราไม่เพียรพยายามคิดไม่พยายามค้นคว้าหาความจริง ปัญญาไม่พัฒนา เพราะนั้นต้องมีความเพียรอ้าวไม่มีสมาธิ อ้าวไม่ตั้งใจฟังจิตใจไม่แน่วแน่ ก็ เรียนไม่รู้เรื่องอีกปัญญาก็ไม่เกิดเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีตัวอื่นมาช่วยเยอะแยะไปหมดเลย แต่ว่าจุดสำคัญก็ปัญญาเป็นตัวที่จะเป็นแกน เอาละวันนี้ก็คุยกันเรื่องธรรมะกว้างๆพอสมควร ทีนี้พรุ่งนี้จะ มีหลวงปู่ลังกามาอย่างที่เราเตรียมที่ต้อนรับกัน ก็ เดี๋ยวจะต้อง วางเรื่องของสถานที่อะไรต่างๆจัดกันอีก จะมีเรื่องที่ต้องไหนเน้นว่าไง ไหน
หรือว่าพลังการที่พูดภาษาไทยไม่เป็นใช่ไหม
พอไม่เป็นล่ะท่านพูดได้แต่ภาษาอังกฤษกับภาษาบาลี
ภาษาบาลีพูดท่านพูดได้
ท่านพูดได้ได้ยินว่าท่านพูดได้เห็นว่าพูดเก่งซะด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่า ทีนี้ท่านมาก็บ่าย บ่ายก็เณรก็มาฟังด้วยนะดีไหม
ดีครับ
จะได้ดูได้มีประสบการณ์แต่ท่านอายุต้องเก้าสิบห้าลองคิดดู
ฟังอะไร
ก็เณรก็มาดูถ้าฟังออกด้วยก็ฟัง ภาษาอังกฤษนี่บางทีบางตัวอาจจะ ฟังออกบ้างก็ได้ ถึงฟังไม่ออกเราก็ให้เป็นประสบการณ์ไว้ ถ้าพระตั้งอายุเก้าสิบห้าท่านยังแข็งแรงนี่ก็เป็นที่น่าแปลกใจอยู่ เห็น เห็นว่ายังแข็งแรงมากเดินเก่งใช่ไหมฮะ
ครับเดินขึ้นเขาอะไรอะไรอ๋อ
อ่านั่นอายุเก้าสิบห้าเนี่ยไม่ใช่เบานะสติยังดียังตอบปัญหาได้เก่ง ท่านชื่ออานันทเมตไตยะ เรียกกันอีกอย่างว่าอานันทไมตรี
ครับ
ที่จริงบาลีเรียกว่าอานันทเมตไตยะ เรียกอานันทไมตรีก็เรียกแบบสันสกฤต ก็ เราก็มาฟังมาดูท่านเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่ง อันนี้ว่าที่สำคัญก็คือว่าหนึ่ง การฉันอาหารจะจัดยังไง สองสถานที่เวลาสวดมนต์อย่างนี้ จะมาจัดกันยังไงเดี๋ยวต้องวางแผนกันต่อไปแล้วก็สามก็ ที่จำวัด จะจัดยังไง แล้วก็สี่ห้องน้ำ ห้องน้ำเราก็มีแค่สองนี่จะต้องทำยังไงให้ท่านสะดวก เป็นผู้ใหญ่และผู้เฒ่ามาด้วย เราจะพยายามอำนวยความสะดวกให้ท่าน สำหรับเณรก็ฉันเลย